สวัสดีครับสัปดาห์นี้นะครับกินอย่างสมเกียรตินะครับเราอยู่ที่ ห้าง Emsphere อีกแล้วนะครับมาเที่ยวนี้นะครับเราจะมาทานอาหารจานเดียวซึ่งอาหารจานเดียวนอกจากจานเดียวแล้วยังเป็นอาหารประเภทเส้นที่เราชอบด้วยเพราะฉะนั้นกินอย่างสมเกียรติวันนี้ที่ร้าน Wok Master เชฟกิ๊กเดี๋ยวไปกินครับว่ามีอะไรให้กินบ้างตามมาเลยครับ วันนี้เข้ามาถึงร้าน Wok Master ร้านนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นอาหารจานเดียวแล้วเป็นอาหารประเภทเส้นที่บอกกันไว้วันนี้มาเจอกับเจ้าของร้านครับเชฟกิ๊ก
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงประวัติเชฟกิ๊กแล้วนะครับต้องบอกว่ายาวเหยียดมาก search เข้าไปใน Google เลยดีกว่าไม่ต้องคุยกันเยอะถ้าคุยกันพอดี
หมดเวลา
เวลานี้ไม่มีหมดเวลาแต่ที่ main ๆก็คืออดีต เป็นทั้งนายแบบเป็นทั้งพิธีเป็นพิธีเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงหลายอย่างมากแล้วสุดท้ายคุณพ่อทิ้งมรดกร้านเลิศทิพย์ข้าวต้ม
มันไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบพิธีกรพิธีกร อืม
ที่ปากซอยเลยนะฮะ ลาดพร้าววังหินเจ็ดสิบ
วังหินเจ็ดสิบอ่า
ร้านนี้เป็นร้านในตำนานจริงๆเพราะเป็น หกเจ็ดสิบ ปี
เออ
แล้วเลยต้องสละ สละความเป็นพิธีกรซึ่งดีแล้วเพราะว่าพอเขาสละปุ๊บพี่ก็มีงานเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องไปดูแล
สลับตำแหน่ง <laughs> กิจการ
กิจการ ข้าวต้มเลิศทิพย์ โอ้โหดังมาก
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับจริงๆแล้วก็แบบเหมือนรับ
ดังจริงๆ
รับมรดกต่อจากพ่อนะครับมาช่วยดูแลนั่นเองแล้วก็
รับมรดก ต้องดูแลต้องต้องยอมอ่ะ
ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำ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 อาหารให้มันมันทันสมัยขึ้นสนุกขึ้นแหละแต่รสชาติยัง authentic ยังคงเดิมเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมแต่รุ่นพ่อเลยเทคนิคเดิมเลย
ใช่ แต่สุดท้ายคือดีมากเลยจริงๆคุณคุณผู้ชมคือเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ
ครับ
อาหารยังไงคนก็ต้องกิน
อ่า
ไม่กินไม่ได้แล้วถ้าอาหารอร่อยและดีแล้วก็ไม่แพง
อ่า
โอ้ยต้องกินเลยนะฮะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาไม่ใช่คือคือรุ่นคุณพ่อก็ถือว่าเก่งแล้วรุ่นลูกเนี่ยเขาไปแข่งเชฟกระทะเหล็กมาเมื่อปี
แล้วกินนะ
สองพันสิบห้า ก็ชนะเลิศอีก
อ่า ครับผมก็ไปแข่งเชฟกระทะเหล็กมานะครับ
แล้วอะไรอีกอะ
ชนะมาแล้วก็ไปแข่ง
สั้นๆ
Top Chef มาซีซั่นหนึ่งนะครับก็เข้ารอบลึกๆนะครับแล้วก็มีอีกหลายรายการเลยครับก็ไปสนุกร่วมสนุกกัน
ครับ อ๋อ แล้วที่ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำอาหารเนี่ยได้มาจากคุณพ่อไหมหรือว่าหรือว่าเราเป็นเขาเรียกว่า born to be
จริงๆแล้วอ่ะเหมือนเหมือนเราโตมากับครอบครัวทำการทำอาหารเนาะเด็กๆเราโตมาปุ๊บเราก็เจอ
เห็นกระทะเห็นหม้อเห็นตะหลิว
เห็นหม้อไหกระมังอยู่แล้วแหละเราก็แบบซึมซับมาแล้วก็คุณพ่อก็เหมือนเหมือน ใช้ดีกว่า มันก็ซึมซับเข้าไปในสายเลือดเนาะบอกว่าเหมือนช่วงเทศกาลแบบ
คนเยอะๆลูกน้องกลับบ้านหมดตึงไหลหมดเลยเหล่าเกี้ย
ลุก เยอะๆลูกน้องมันกลับมาบ้านหมด ใครทำมันเราก็ต้องทำเองนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> มันก็เหมือนว่าเป็นการสอนไปปริยาย
หมายถึงว่าพอช่วงเทศกาลอย่างสงกรานต์ตรุษจีนเนี่ย
เออ ถูก
เด็กมันกลับบ้านหมดเลยบางคนก็อยู่ต่างประเทศก็มีบางคนก็อยู่อีสานอยู่เหนืออยู่ใต้ไปหมด
กลับบ้านหมดแหละ แต่แต่คนจีนเขาไม่ยอมหยุดร้านเนี่ย
อ่าเพราะว่าคนจีนที่ขยันเนี่ยไม่มีหยุดไม่มีหยุดนอกจากคนจีนที่แบบ
<laughs> ดังนั้น สมัยใหม่ละ
เออหยุดบ้างก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นพอหยุดละพอลูกน้องกลับปุ๊บเกณฑ์มาเลยพี่น้องทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่
เออ ใช่ ไอเด็กไอไอเด็กก็อยากเที่ยวแหละ แต่เที่ยวไม่ได้ไม่งั้นลือลือโดนตบ <laughs> ต้องช่วย
เอาไม่ได้สิ เออเพราะฉะนั้นก็เลยกลับกลายมาว่ากลายเป็นอาชีพที่ทำให้เชฟกิ๊กมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก
อ่า อ่า
ไม่ใช่ทั่วไทยสเปนโอ้ยไปกี่ประเทศที่ไปเนี่ย
จริงๆทั่วโลก อ่าจริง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 ได้มีโอกาสไปนำอาหารไทยไปนำเสนอมากกว่าจากจากสถานทูตกระทรวงต่างประเทศเนาะก็ไปฝรั่งเศสไปปารีสไปมอสโกมาดริดไปอันดอร่าโอ้ย
ไปเออ เออ มาดริด ไป อันดอร่าเป็นประเทศที่อยู่ที่คาบสมุทรไอบีเรียอยู่เล็กๆสวยมากอยากอยู่
ถูกสวยมากเป็นแบบเป็นเล็กๆ แล้วก็เราก็จะไป
อยากไปเที่ยวไม่ได้อยากอยู่อยากอยู่เมืองไทย
<laughs> เราก็ได้ไปเจอแบบวัฒนธรรมอาหารที่หลากหลาย แล้วก็มาปรับใช้กับอาหารเราเนาะมันเหมือนเป็นความรู้ในตัว
อ่า ประสบการณ์ไปหามาแล้วก็มานำเป็นเหมือนฟิวชั่นนะแต่ว่า main หลักอ่ะยังเป็นของเราอยู่
ใช่ ถูกถูก ถูกต้อง
เรามาเติมมันนี้หน่อยเติมซอสนิดๆ
ถูกต้องถูกถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูก
ไปปรับปรุงให้มันดูเป็นรสชาติที่แตกต่างจากเดิมอ่า
อ่าถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโชคดีของเรานะครับกับคุณผู้ชมด้วยกับกินอย่างสมเกียรตินะครับเราได้มาที่
อ่า
Emsphere แล้วก็ร้านนี้นะชื่อร้าน Wok Master ทำไมชื่อ Wok Master
ครับจริงๆแล้วนี้มันมันเป็นเป็นการแตกลายเนาะจริงๆแล้วแบบเลิศทิพย์ใหญ่อยู่ที่วังหินเจ็ดสิบเนาะ
อ่าออฟฟิศใหญ่สำนักงานใหญ่
ก็คือเป็น สำนักงานใหญ่มันจะเป็นร้านข้าวต้มอาหาร sharing อาหารที่ครอบครัวมากินกันเยอะๆจานใหญ่ๆอะไรเงี้ยตอนนี้เรายกมาอยู่ที่ห้างบ้าง มันก็จะมีเป็นเลิศทิพย์ที่เป็นเลิศทิพย์สตรีท
อันนี้ที่เอ็มสเฟียมี
มีเป็นเลิศทิพย์สตรีทก็เป็นอาหารจานเดียวเลยเป็นพวกข้าว
มีเลิศทิพย์ อ่าข้าวกระพงก็
ข้าวกะเพราข้าวผัดข้าวผัดปลาเค็มข้าวผัดน้ำเนี้ยสารพัดข้าวเลย
สารพัดแหละ สี่ห้าสิบเมนูมีหมด
แต่เราก็อยากจะมีแบบอีกสักร้านหนึ่งร้านที่เป็นเกี่ยวกับเส้น เราก็เลยแบบเนรมิตขึ้นมาเป็นแบบชื่อร้านว่า Wok Master ที่เป็นเส้นที่เกี่ยวกับ
โอ้
Asian Noodle ทั้งหมดเลยก็คือมีทั้งเส้นผัดสไตล์
กี่เมนูกี่เมนู
โอ้จริงๆเยอะครับ ประมาณแบบสิบห้า สิบหก สไตล์
เส้นหลักๆมีเส้นอะไรมั่ง
ก็มีหมี่ฮกเกี้ยน มีเอ่อเส้นใหญ่นะฮะเส้นเล็ก เส้นหมี่
เส้นหมี่มีหุ้นมีไหม
หมี่หุ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ส
แล้วก็
สปาเกตตี้พวกมักกะโรนี
ฮกเกี้ยนอ่ะมักกะไม่มีมักกะโรนีจะเป็น Asian หมด
เป็น Asian หมดเลย
ใช่แล้วก็มีแบบ instant noodle อะไรที่กินง่ายๆอะไรเงี้ย
อ่าบะหมี่สำเร็จรูป
มันก็เราก็จะมีหลากหลายสไตล์เนาะมีทั้งราดหน้า มีทั้งผัดซีอิ๊วมีทั้งผัดขี้เมา มีทั้งผัดไทยโอ้เยอะเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้เยอะมากเลย เยอะหมดเลยเพราะฉะนั้นใคร
ซึ่งวันนี้ก็นำเสนอมาบางชนิดเนาะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากกินอาหารประเภทเส้นแล้วเอามาผัดไม่ไม่น้ำนะเป็นผัดอย่างเดียวน้ำไม่มีนะเป็นไฟ
อ่า อ่า ถูก อ่าเป็นผัดแห้งๆใช่แล้วร้านสุกก็เป็นคุกกี้ก็เป็นราดหน้า
อ่าแล้วเป็น
ใช่
fried noodle อ่ะเป็น fried หมดเลยเป็น
ใช่ใช่ stir fry
fried หมดเลยทุกอย่างอ่ะวันนี้มาดูกันว่าเมนูทั้งหมดของ
อ่า
Wok Master บางส่วนเท่านั้นมีอะไรให้ดูบ้างมีอะไรให้กินบ้างเริ่มจาก
อ่า ครับอันอันแรกก็เป็นผัดซีอิ๊วเนื้อปูก้อนนะครับนี่เราใช้เป็นเนื้อปูก้อน
อ่า ว้าว
อ่าแท้ๆเลยแล้วก็สดใหม่เราส่งทุกวันนะครับจากทางใต้เลยนะครับแล้วก็
ครับ
ราดหน้าอยากให้ลองเป็นเส้นใหญ่ผัดกับวอกนะครับกลิ่นน้ำหอมนะครับน้ำราดหน้าเข้มข้นนะครับแล้วก็มีทั้งหมูนุ่มเนื้อนุ่มปลาหิมะกุ้งมังกรก็มีหมดเลยนะฮะตัวนี้จะเป็น instant noodle เป็นเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ตัวหอยลายหวานแล้วก็ตัวข้างหน้าจะหอยลายหวานครับ
สำเร็จรูป อะไรหวานนะ อ๋อหอยลายหวาน
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไข่ข้นตัวนี้ขายดีมากในหมู่คนจีนนี้ชอบมาก
ไข่ไข่ข้นปูปะ
นะฮะไข่ข้นไข่ข้นครับไข่ข้นแล้วก็ทานกับตัว
ไข่ข้นอะไรฮะ ไม่เนื้อสัตว์ไหม
เนื้อสัตว์จะเป็นหอยลายกินด้วยกัน
ไม่ไข่ข้นเป็นไข่ข้นธรรมดา
อ่าเป็นไข่เจียวธรรมดาครับกินอันนี้ขายดีมากคนจีนชอบสั่งนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหมี่ฮกเกี้ยนไก่นะครับ on top ด้วยเป็นไข่แดงนะครับแล้วก็
มีฮกเกี้ยนนี่เหมือนพวกภูเก็ตไหม
อ่าคล้ายๆคล้ายๆแต่มีการดัดแปลงนิดนึงสไตล์คล้ายๆกันใช่
อ่าสไตล์สไตล์สไตล์แล้วเราดัดแปลง ดัดแปลงเป็นสไตล์เราแต่ถ้าใครคิดไม่ถึงว่าไอ้ไข่ก๋วยเตี๋ยวฮกเกี้ยนเป็นยังไงก็นึกถึงภูเก็ตอ่า
ถูกต้อง อ่าก็คล้ายๆภูเก็ตอ่าใช่แล้วก็แน่นอนเส้นขาดผัดไทยไม่ได้เนาะเออแถวนี้ต่างชาติเยอะก็ต้องมีผัดไทยนะครับผัดไทยก็มีตักหลากหลายครับผัดไทยกากหมูผัดไทยกุ้งผัดไทยคอหมูผัดไทย
ไม่ได้นะ อ๋อ
lobster มีหมดเลยแล้วแต่เนื้อสัตว์ที่จะเลือกกันนะครับ
ว้าว แล้วนี้ล่ะ
อ่าอันนี้ก็กินเล่นนะมีปอเปี๊ยะกุ้งง่ายๆทานเล่น
appetizer มีอย่างเดียว
appetizer อย่างเดียวอ่ะมีแล้วก็มีขนมขนมปังหน้ากุ้งอีกอัน
อ๋อ
ใช่ใช่
ใครอยากกิน appetizer ก็เป็นปอเปี๊ยะกับขนมหน้ากุ้ง
ขนมปังหน้ากุ้งใช
อ่าสปริ่งโรล
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใครไม่มีเส้นมากินเส้นกันที่นี่
อ่า
นะครับอ่ะเราเริ่มกันเลยจริงๆมีเครื่องปรุงด้วยใช่ไหม
มีเครื่องปรุงครับมีพงมีพริกอะไรอย่างเงี้ยเติม
เราปรุงที่ที่เคาน์เตอร์โอเค
ใช่เติมได้
เพราะฉะนั้นอันนี้อร่อยเราไม่ต้องปรุง
อ่า
เอากินรส original
original original
เริ่มจากจริงๆนะมันก็เส้นมันก็ผัดไปสักระยะหนึ่งแล้วแหละเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
อ่าใช่ อ่าเดี๋ยวช่วยตัก
ถ้ามันถ้าแป้งข้าวเจ้ามันจะติดอยู่แล้ว
อ่า แล้วก็
เส้นใหญ่เป็นแป้งข้าวเจ้าเนาะ
ใช่
นี่โอ้โหปูสดๆเลยเนี่ย
ใช่ อ่า
อันนี้เป็นผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วเนื้อปูแบบ
เนื้อปูฮะ
แน่นๆเนื้อปูสดๆคือเราเราเราเนื้อปูเรามาส่งทุกวันเนาะใช่จริงๆแล้วมันปรุงได้เนาะมันมี มันปรุงแล้วมันมีพริกพริกพริกขั่วอะไรเงี้ยพริกไทยอะไรเงี้ยใช่
ไม่ปรุงเป็นคนไม่ปรุง ตัวเส้นอะ
มันจะมีกลิ่นหอมกระทะใช
เส้นหอมว่อกวอกอะวอกวอกเป็นภาษาอังกฤษแปลว่าหม้อใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ อ่าเป็นกระทะจีน
กระทะจีนเพราะฉะนั้นพอเราเรากินแบบเนี้ย
ใช่ โค้ง
ผัดซีอิ๊วจานเนี้ยเขาเรียกวอกแฮ
ๆอ่า อ่า
คือกลิ่นกระทะหอมยั่วยวนเกิดอารมณ์เลยอ่ะ
อ่า <laughs> อารมณ์เลยฮะ
ต้องไปช่วยตัวเองในการกินไม่ช่วยตัวเองในการกินให้มันหมด
ต้องตี <laughs> ต้องตีเลย
แล้วก็ เนื้อปูก็สดด้วย
เออ
นะฮะหอม
อ่าฮะ
ไม่ปรุงก็ได้แต่ใครอยากปรุงก็มี
อ่า อ่า
อันนี้เป็นราดหน้า
อันนี้ต่อไปราดหน้าราดหน้าให้กินเส้น
มามาเลยมาเลย
เส้นกับน้ำเนาะนิดนึง
มาเลยมาเลยเอาตามเชฟกิ๊กเลยเชฟกิ๊กเขาไปเมืองนอกมาเยอะมากเราไม่น่าเชื่อว่าวันนี้เขาจะเป็นเชฟกระทะเหล็กเป็นเชฟแบบเป็นซูเปอร์เชฟอะว่างั้นเถอะ
อ่า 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 ไม่ถึงขนาดนั้นครับอ่า
ไม่อายใครเลยไม่ไม่อายใครอ้าวไม่อายใครจริงๆอะ
<laughs> ได้มีได้มีโอกาสไปทำอาหารให้ให้อ่าผู้นำหลายๆประเทศเนาะแล้วก็แบบเป็นเกียรติเนาะแล้วก็ได้ได้ความรู้มาพัฒนาอาหารของเราให้ให้ให้อาหารอาหารไทยของเราเออแตกต่างออกไปใช่
เออ ให้ได้ดีให้แปลกไป ให้เพิ่มให้เพิ่มให้อะไรให้เพิ่มรสชาติใหม่ๆนะฮะส่วนคุณค่าของอาหารแต่ละอย่างที่ทำไปเนี่ย
ใช่ ใช่ ถูก
เราก็พยายามจะทำให้คุณภาพดีๆ
ดี
กินอะไรเราเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเชฟกิ๊กเองเขาก็ต้องดูแลตรงนี้ด้วย
ถูก ถูกต้องถูกต้องครับ
นะฮะ อันนี้คือราดหน้าครับราดหน้าหมู
ใช่ หมูนุ่มนะครับจริงแล้วมีทั้งเนื้อมีปลาหิมะก็มีนะครับ
หมูนุ่ม หมูนี่ใส่หมูมาให้ด้วย
ใช่ใช่อ่ากินกินดูใช่ เราก็จะเข้มข้นใช่ไม่ต้องปรุงเลยใช่
อืม น้ำราดน้ำหอมมาก
อ่าฮะ
ไม่หวานมาก
อืม
ไม่เค็มมาก
อ่า
บางเจ้าก็ใส่สวานแล้วก็กินเชื่อมเจ้านี้นะ
อ่าฮะ นะฮะ กำลังดีกำลังดี
กำลังดีเลยทุกอย่างลงตัว
ครับ อ่าฮะ
ไม่เค็มไปไม่หวานไปเขาเรียกว่ารสชาติกลมกล่อมขออนุญาตใช้คำนี้
อ่าฮะ กลมกล่อมจริงๆ ไอตัวน้ำเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นซอสที่ปรุงมาจากซอสสิบชนิดแล้วก็หมักหกเดือนถึงจะใช้ได้นะอ่าหกเดือนถึงกว่ากว่าอ่าหกเดือนถึงจะใช้ได้นะครับต้องหมักไว้ก่อน
โอ้โหดูดิวายถึงว่าเนี่ยตักน้ำไม่กินเนี่ย ไม่เคยกินน้ำราดหน้าที่ไหนเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
เออมันไม่เหมือนมันจะแบบหอมเพราะมันหอมจะเกิดจากการหมักด้วยใช่เราหมักไว้หกเดือนก่อน
มันหอมอ่ะ ซอสมาหกเดือน
นะฮะ
แต่เส้นก็บอกแฮอีกได้กลิ่นหอมของซองของกระทะ
อ่า หอมกระทะใช่
อันนี้บอกเลย
มาต่อไป
อันนี้เป็นบะหมี่สำเร็จรูปชื่อชื่อเมนูอะไรอ่ะ
อ่า อันนี้เป็นอ่าบะหมี่กึ่งผัดกับหอยลายหวานแล้วก็ไข่ข้นนะครับตัวนี้จะมีความเผ็ดนิดนึงอันนี้ขายดีมากพวกต่างชาติชอบ
อ่า อ่า
เดี๋ยวตักให้หนึ่งทานเผ็ดได้ใช่ไหมครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ได้ได้เชฟกิ๊ก take care บริการอย่างดีคิดดูสิมันจะไม่อร่อยได้ยังไง
อ่า อ่า
นี่เมื่อกี้ทีมงานบอกโอ้ทำไมเขาหล่ออย่างนี้
นี่ อะไร
ทีมงานชมว่าหล่อ
อะไร
เราบอกอ๋อเขาเป็นดารามาก่อน แต่ก่อนพี่ก็หล่อแบบนี้แหละแต่ตอนนี้พี่แก่แล้วเท่านั้นแหละ
อ่า
มันก็เลยมองเราไม่หล่อแล้วไง
อะไร
มันก็บอกเชฟกิ๊กหล่อ แต่เขาเป็นผู้ชายนะไม่ใช่เกย์นะ
อะไร
คนที่ชมเนี่ยเขาเมียเยอะเมียโอ้ยเขามีที่ดินตรงงามวงวานเป็น
ชม เอาล่ะ
สี่ห้าร้อยไร่
อะไร
อยากได้ไหมล่ะไปทำร้านอ่ะไม่ใช่อยากได้เอาไปทำร้านไม่ตรงข้ามเดอะมอลล์งามวงวาน
ว้าย อะไร อ๋อ
ที่เปล่าๆเออไปเอาที่เราก็เอาที่ก่อนเออเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
ไปเอาที่เลยฮะ เออน่าสนใจอันเนี้ยเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะฮะ
ที่เป็นเกือบร้อยไร่
เออขายถูกถูกไหม
เซ็งเซ็งเซ็งพ่อแม่ไม่ยอมขาย
เอาเหรอ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นแบบบะหมี่กึ่งผัดอ่าหอยลายหวานไข่ข้นผัดชาอ่าใช่ใช่
ไข่ข้นอยู่ในนี้หมดเลยนะครบหมดแล้วนะ
อ่าอืม จะอิ่มไหมเนี่ยเออื
อ ม
มันมีความเข้มข้นมีความหอมกระทะมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีความเผ็ดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ เห็นไหม
คนไทยจะชอบมาก
อ่าใช่มันมี
เพราะว่ามันมีความเผ็ด แต่ไม่ได้เผ็ดจัดมีความเผ็ด
อ่า
มีความนุ่มมีความ คือคนไทยชอบกินบะหมี่สำเร็จรูปแต่ไม่บอกยี่ห้ออะไรเส้นข้าวเหนียวนุ่ม
อ่าฮะ อ่า เดี๋ยวเออนุ่มกำลังดีกำลังดี
ยี่ห้อนี้แต่ไม่บอกนะอยากรู้มาหามาถามมาถาม
<laughs> มาถามมามากินที่ร้านเดี๋ยวบอก
มาถามเชฟกิ๊กว่าเขาใช้บะหมี่ยี่ห้ออะไร
เออเออ โอเค
แล้วว่าตัวไข่นุ่มมากอร่อยมาก
อ่าอ่าฮะ
ได้เลยอะไรต่อไป
มานี่มีฮกเกี้ยนนะครับผมมา
โอ้ยได้ใช้เชฟระดับโลกมาป้อนไม่ใช่ป้อนมาตักข้าวให้มาตักอาหารให้
โอ้ระดับโลกเลยอ่ะ <laughs> อ่า
อันนี้หมี่ฮกเกี้ยนบางคนจะนิจะนิยมกินหมี่ฮกเกี้ยนเวลาไปภูเก็ตไปพัง่งาไปตรังไปทางใต้ฝั่งทะเลอันดามันอ่ะ
ฮกเกี้ยน ใช อ่าอ่า คือก็มันเป็นเส้น
คนจีนฮกเกี้ยนไง
อ่าเหมือนเหมือนเส้นหมี่แบบเส้นใหญ่ๆเนาะของชาวฮกเกี้ยนที่เขามาทำอ้วนๆหน่อยแล้วน้ำก็จะขลุกขลิกนิดนึงใช่
อ้วนๆอ่ะอ้วนๆเออ อันนี้คล้ายๆกันแต่เรามา adapt ของเราเองอะไรเพิ่มเติมจากนั้น
ถูก ถูกจริงๆแล้ว
อะไรอะไรเพิ่มเติมจากพวกที่กิน
จริงปกติฮกเกี้ยนมันจะผัดไข่ลงไปเลยอันนี้เราไม่ได้ผัดไข่ลงไปเราจะเป็นไข่แดง top ข้างบนใช่แยกไป
อ๋อแล้วซอสก็ไม่เหมือนหรอก
แล้วก็ทำ ใช่
เดี๋ยวขอกินดูก่อน
ใช่ อ่าอ่าอ่าอันนี้ก็จะฝรั่งชอบง่ายๆละมุนละมุนกินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ ง่ายๆฝรั่งชอบกินไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช่อันนี้
รสชาตินะคุณผู้ฟัง ตัวเส้นเองคุณผู้ชม
นะฮะ
ตัวเส้นเองเนี่ยก็นุ่ม
อืม
ไม่แข็งกระด้างเพราะว่าทีเราไปกินบางทีอ่ะบางที่อ่ะเส้นแบบหืม
อ่าฮะ แข็งอ่า
แข็งไม่ว่าแข็งเพื่ออะไรอ่ะ
อ่าฮะ
เออไม่ไม่ใช่อันนี้นุ่มแล้วอย่างที่บอกท็อปปิ้งเป็นตัวไข่เนี่ยตัวเนื้อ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 เส้นหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยเราจะกินเต็มเต็มเต็มคำคำ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ ถูกถูก
กับรสชาติที่มันนุ่มนวลและอร่อย
อ่า
นะฮะมาถึงผัดไทย
อ่าผัดไทย
ผัดไทยผัดไทย ที่ร้านเลิศทิพย์ที่เอ่อวังหินมีไหมฮะ
ผัดไทยไม่มีครับ
พวกนี้ไม่มีเลยในเนี้ยไม่มีเลย
จริงๆพวกเส้นมามากินที่นี่เท่านั้นใช่แล้วทิพย์จะเน้นเป็นข้าวต้มอย่างเดียวเลย
เป็นข้าวต้มกับข้าวข้าวต้ม
ใช่ใคร ใช่ใครที่อยากกินข้าวต้ม
พะลงพะโล้อร่อยอร่อยต้องไปที่เขา
ใช่ใช่
ผัดกูดผัดเกิดเนี่ยมีหมดครบเรียบร้อยถ้ากินเส้นต้องมาที่นี่เลย
นี่ อ่า วุบไหวไหม อ่า
มา Wok Master นะครับ
เอาแม่มะนาวนิดนึงไหมชอบมะนาวไหมบี
นิดนึงอ่า
อ่าบีบไปหน่อย
ชอบความเปรี้ยวเพราะเราขาดความเปรี้ยว
อ่า
อันนี้คือผัดไทยร้าน
Wok Master ครับผม
Wok Master นะครับ Emsphere
อ่า
อืม
เส้นก็จะมีความแบบหนึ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 บนิดนึงใช่
เส้นเนี่ย เคี้ยวแล้วมีเนื้อเส้นเขาเรียก al dente ไหม
อ่า อ่าหนึบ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 นิดนึงใช่
หนึบหนึบอะหนึบหนึบ เส้นอร่อยแล้วรสชาตินะเครื่องปรุงผัดไทยมีครบหมดเต้าหู้เต้าหู้เลยคือนี่ผัดไทยแท้ๆ
อ่าฮะ ใช่พริกเพิก อ่าฮะ
บางเจ้าไม่ใส่ไอ้นู่นบางเจ้าไม่ใส่ไอ้นี่
อ่า อ่า
อันนี้ใจปรุงใจโป๊มีหมดนะครบนะ
อ่ามีหมดในคำเดียวครบหมดเลยเครื่องแน่น
ครบหมดเลย เป็นผัดไทยแท้ๆ
อ่าแล้ว
อร่อยเป็นผัดไทยแท้ๆบางเจ้าใส่ไม่ใส่นู่นไม่ใส่นี่ไม่ใส่นั่น
อ่าอันนี้
ที่นี่ครบครับแล้วมีกุ้งด้วย
อ่า
เอามาถึงเมนูสุดท้าย
อ่าสุดท้ายอันนี้ชิมกินเล่นๆกินเล่นๆออเดิร์ฟนี่หมดแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้เป็น ออเดิร์ฟหรือ ไม่เป็นไร เขาทอดมานานแล้วจริงๆเขาต้องทอดปุ๊บกินปั๊บ
<laughs> อ่า เออ
appetizer ก็ได้ออเดิร์ฟก็ได้มาถึงปุ๊บอันนี้จะได้เร็วหน่อย
เออ เออ ใช่
เกี่ยวไหมหรือว่าเท่ากัน
อ่าเร็วอันนี้เร็วอันนี้เร็วสั่งกินเล่นก่อน
เร็วเลยทอดปุ๊บได้เลย
ใช่สั่งกินเล่นก่อนใช่ง่ายง่ายง่ายๆนิ่มไปแล้ว
อืมเนี่ยก็ยังกรอบอยู่ เฮ้ยกรอบอ่ะ
อ่า
อืม
โอ้โหกรอบกรอบเลย
เสียงเสียง
กรอบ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  เอาอีกสักตัวไหมครับ
ไม่เอาพอแล้วฮะ เดี๋ยวไม่ได้
จะให้อีกกี่ตัวว่ากรอบมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเชฟกิ๊กกินหมดเนี่ยไม่ให้ใคร
แหม จะให้อีกแถมอีกสักตัวซะหน่อย
เดี๋ยวก่อนยังมีนั่นอยู่ไม่ใช่หรออะไรอีกอันนึงอ่ะ
อะไร อะไรฮะขนมปังหน้ากุ้งเออมากินวันหลังครับ
appetizer ตัวนึงเออ เดี๋ยว เอาเหรอ
<laughs> วันนี้พอแล้ว
ไอ้กินแค่นี้ก็กลัวอ้วน อร่อยมากๆเอางี้ พี่กิ๊กเชฟกิ๊ก
ครับ
ฝากร้านหน่อยว่าร้าน Wok Master Wok Master อยู่ตรงไหนยังไงเปิดกี่โมงปิดกี่โมงเชิญครับ
ครับ ครับผม ก็จริงๆแล้วร้านนี้เป็นร้านน้องใหม่นะครับของเชฟเลยนะครับ ก็คือร้าน Wok Master อยู่ที่ Emsphere ชั้น G นะครับ ใครที่เอ๊ะ Emsphere อยู่ตรงไหนไม่รู้จักนะครับ Emsphere ก็อยู่ติดกับ Emporium เลยนะครับ ติดกับสวนเบญจกิตินะครับ ใครที่มาแถวสุขุมวิทนะครับ แวะเข้ามา Emsphere นะครับ มาเจอกันได้นะครับ แล้วก็ร้านหลักของเชฟเลยจริงๆแล้วอยู่ที่เลิศทิพย์วังหินเจ็ดสิบนะครับ อยู่ลาดพร้าววังหินนะครับ แล้วใครที่เข้าในในเมืองปุ๊บมาเยี่ยมชมมาได้นะครับ มาแวะชิมอาหารเมนูเส้นหลากหลายนะครับ
อ่าอาหารจานเดียวอ่ะ
อันนี้ยังไม่อิ่มเหรอครับ ยัง
ยัง มันอร่อยเยอะอิ่มได้ไง
เออนะครับ
เดี๋ยวก็บุญชูข้าวหลกปองปากหมา
อ่า ใช่
คุณจะกินทำไมเหรอมีอะไรเปล่า
แฟนแฟนคลับมาเนี่ย
อ่า
เราก็มาเยี่ยมกันได้นะครับที่ Wok Master นะครับ Emsphere ชั้น G ครับผม
โอเคนะครับใครอยากกินอาหารอร่อยอร่อยเป็นอาหารเส้นนะครับที่ Emsphere เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามีอาหารหลากหลายมากแต่ว่าที่สำคัญนะใครอยากกินเส้นแล้วมีทุกเกือบทุกเส้นอ่ะพูดถึงอ่ะเกือบทุกเส้นยกจากเส้นก๋วยจั๊บไม่มีใช่ไหมเพราะก๋วยจั๊บไม่รู้ทำอะไร
อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีเดี๋ยวมีอนาคตอนาคต
เอาไปนะคนนะคนเพราะนักอยากกินอาหารเส้นอร่อยอร่อยแล้วโดยเฉพาะอาหารเส้นที่ใช้ผัดนะครับ
อ่า
มีเกือบทุกเส้นเลยต้องมาที่ Wok
Wok Master
Wok Master นะครับอยู่ที่ชั้น G เนาะ
ใช่ครับผมมาเจอกันได้นะครับ
อ่า อ
อืมื
ม ขอบคุณมากครับพี่จริงคือไอ้
ขอบคุณครับ
พี่เชฟกิ๊กต้องเรียกเต็มๆหน่อย
ขอบคุณคร
ชื่อจริงไม่บอกชื่อัจริงกมลชื่อจริงกมล
บพี่เกียรติเออ กมลกมล
อืม